สวนนกยูงสามพรานนะครับ ที่จอดรถก็ มีให้จอดครับ เหลือเฟือครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยมากันครับ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มาถึงแล้วครับ นี่แหละที่ไหนเนี่ยสวนนกยูงสามพรานครับโอ้โหเจอกับ แกะมาต้อนรับเราแล้วครับเนี่ยรูปปั้นแกะ ดูไอเฟลไปวิ่งไปก่อนเพื่อนเลย เฟลเจอแกะแล้ว แกะตัวมาเลยน้องๆครับเดี๋ยวไปที่จำหน่ายตั๋วกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ ผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 บาทครับ เดี๋ยวจะซื้อผักบุ้งกับขนมปังไปให้อาหารนะครับ มีผักบุ้งด้วยครับ แล้วก็มีขนมปังครับ คุณแม่จะซื้อให้แล้วฮะ แกะกวางกระต่ายเต่ากินได้หมดเลยอะฮะ
ใช่ค่ะ แกะกวางกระต่ายกินขนมปังได้นกยูงกินขนมปังนะคะ แต่ผักบุ้งเนี่ยจะก้านยาวจะทนทำก็ติด
มีจักรยานให้ปั่นฟรีด้วยนะครับ มีอยู่ประมาณกี่คันเนี่ย4 คัน ไอเฟลจองก่อนเลย อาหารเฟลครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะดีกว่าปะเร็วปะ โก้เร็ว ไปกัน ไปกันออกมาก่อน เดี๋ยวเรากำลังจะไปให้อาหารแกะกันนะครับ ดูเสียงแกะร้องแล้วครับ โอ้ แกะอยู่ไหน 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 นู่นโอ้โห กลัวเปล่า น่าเขาหิวแล้วหรือเปล่านะดูสิไปดูสิครับ ร้องตัวไหนร้อง ประจันหน้ากันแล้วครับ กับพี่แกะโอ้โหกี่ตัวเนี่ย ฝูงเลยเราพร้อมกันแล้วอ่ะ ไปให้อาหารแกะแล้วครับไอเฟลกับคุณแม่นำเลย ไปแล้วไอเฟลน่ะ ไหวไหมเนี่ยไอเฟล
เฟลเฟล
เอาให้เลยไม่ต้องกลัว นี่โอ้
โดนปากเขาหน่อยลูก เอลลองปีนนะ
ไม่เป็นไรไอเฟลอยู่นะถูกแล้ว โอ้โหเยอะจังเลย
ปล่อยลูกปล่อย เฟลเก่งจังเลยอะ
ไอเฟลเก่ง
เอลเอาไหมเอลลองไหมลูก
ไอเอลเด็กไปไม่ได้หรอก
สุดแขนสุดแขนลูกเขาจะได้กัดได้นะเขาช่วยเขาช่วยเขาช่วย
ดูสิ
โอเคปล่อย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฟลมานี่ลูกอะ
ว้าย เผลอแม่งล้มเลย
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าให้ลูกไหม
ไม่ก็อยู่เนี่ย
เขาจะได้ให้มันให้
โอเค
เขาจะได้ให้มันให้ อ่ะเฟล เจ็บเดี๋ยวแม่ทายาให้
เจ็บล้มเหรอครับเมื่อกี้ไอเฟลเก็บโอ้ไอเฟลเจ็บนะครับเมื่อกี้ไอเฟลล้มเจ็บมือเลยอ่ะเฟลให้เขาเร็ว
ล้มอ่ะ เอลเอล
ทีนี้ไอเฟลไม่กลัวแล้วฮะ เก่งมากครับโอ้ น้องไอเอลก็ไม่กลัวไอเอลกลัวไหม
เอลไม่กลัว
ไอเอลไม่กลัวครับ
เฟลให้อีกไหมคะ
ดูเลย
นี่อยู่นี่ค่ะ
ให้อีกนี่ไงเต็มเลยลูก
อยู่นี่ค่ะลูก
โอ้เรามีเยอะเลยครับเราซื้อมา100 บาทครับ
นี่ค่ะ
นี่
นี่อ่ะ เอลจับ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 ให้เขา แม่ถ่ายรูปให้
เอาแค่นี้ก่อนนะครับน้องแกเดี๋ยวเราไปให้อาหารกวางกันต่อเนาะนู่นอาหารกวางอยู่ตรงนู้นไป ตรงนู้นเป็นกวางดาวนะฮะ กวางดาว สวนกวางดาวครับตรงนี้สวนกวางดาว มาแล้วไอเฟลเรียกกวางดาวมาหน่อยเร็วนู่นมาแล้วมาแล้วเห็นคนมามันลุกมาแล้วฮะ มาเร็วมาเร็วมากินผักบุ้งเร็ว มากันใหญ่เลย กวางดาวมาเต็มเลย
ดาวเห็นไหมเห็นเขาไหม
กวางดาวกวางกี่ตัวครับเนี่ย
พ่อ
เยอะมากเลยครับโอ้โห
หนูยืดนะเดี๋ยวหนูแม่อุ้มไอเอลให้มั่งนะ
มาแล้วนี่กี่ตัวเนี่ยโอ้โหกวางสวยจังเลยครับ ใครเคยเห็นกวางไหมครับเนี่ย ตัวจริงๆนะครับเนี่ย ให้นี่ก็ได้ให้ขนมปังก็ได้กวางดาวกินขนมปังเหมือนกันเอาขนมปังให้กวางดาวนะ
ขนมปังได้เหรอ ขนมปังมัน แม่ให้ดูนะลูก
นี่ป้อนเขาเลยดูแม่ป้อนโชว์แล้วหนู โอ้แม่ป้อนขนมปังโชว์แล้ว
ไอเอลมาไอเจ้าไม่กลัวหรอกมากวางเขาไม่
ไอเฟลให้ไหมครับลูก
เขาเชื่องอยู่อ่ะ
ให้ไหมลูก
เขาเชื่องอยู่ใส่ปากเขาแล้วอย่าดึงกับเขาแล้ว
ให้แล้วปล่อยนะลูกปล่อยนะ โอ้โหนี่ไอเฟลป้อนครับป้อนกวางโอ้น่ารักจังเลย ไม่กลัวเลยคิดดูสิ สุดยอดเลย โอ้โหอีกแล้ว เก่งมากลูกเก่งมากโอ้ เยอะๆเลยจะหมดยังครับ
โอ้ย
โอ้ เอาให้อีกลูกเอาให้อีกแล้ว
หนูยื่นมือไกลๆสิคะ
นี่โอเค เก่งเก่งน้องอยากทำตามแล้วไอ้เพื่อนหลบหน่อยเดี๋ยวโดนกัดหัว <laughs> โดนกัดหัวนะ โอ้โหดูได้มาเต็มเลย เอาโยนมาเลยก็ได้ลูกโยนมาเลยก็ได้ครับ
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันกินมือหนูหนูให้
ให้ห่างๆครับให้ห่างๆ โอเคป้อนตรงปากแล้วปล่อยเลยโอ้เก่งมาก
ให้ตรงนั้นด้วยให้ตรงนั้นด้วยให้ตรงนั้นด้วยตัว
โอ้ตัวนู้นเขาอยากได้นะ
ให้ไปหลายครั้งแล้วไอ้ตัวเนี้ย้
โอ อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อย <laughs> ไปไป ไปบายกวางเลยเราไปแล้วนะ
บ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายค่ะ
ไปก่อนนะกวาง
บ๊ายบาย
บายบาย
ไม่ไปละค่ะ
ซันตาคลอสไม่มีนี่มันไม่ใช่กวางของซันตาคลอสที่กวางดาวธรรมดาครับ
กวางเรนเดียร์ ไป
โอเค
เด็กๆ
ไหนไหนเขาดูน้องกวางใกล้ๆกันสิโอ้ย มากันที่กรงกระต่ายครับโอ้โหคนเยอะมากเลยกรงกระต่าย กระต่าย เข้าไปดูดีไหม
พี่
ไป ไอ้เฟ่จะไปดูนกยูงแล้ว
นกยูงเลยไปเลยนะ
โอ้กระต่ายเยอะมากเลย ไอ้เฟ่จะเอาไหมค่อยเข้าไปไหมคนเยอะ เดี๋ยวค่อยเข้านะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปครับ
ไปนกยูงไอ้เพื่ออยากไปดูนกยูง
โอ้ กระต่ายสวยมากครับ มีกี่ตัวเป็นร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูข้างๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมา โอ้
โอ้ยกระต่ายเยอะเยอะกว่าครั้งที่แล้วที่เรามาไหมลูก
กระต่ายเยอะมากเลย
ครั้งที่แล้วที่เรามายังไม่เยอะขนาดนี้ลูก
แล้วก็มีด้านหลังกระต่ายก็เป็นแกะนะครับ ดูแกะเป็นแกะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
บาบา Have you any
ให้ได้ลูกมีเหลือไหมล่ะก็เอาขนมปังให้แกะก็ได้เนี่ยแกะเขาอยากกินแล้วเดี๋ยวเดินมาเร็ว นี่แกะตัวนี้เขาหิวแล้ว
พี่เอล
โอ้โหมากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลยเร็วเร็วเร็ว ไอ้เฟลเดินมาลูกเอามาอันเดียวพอนะ ดูสิ เขาหิวแล้วลูกเอาให้เขาเร็ว ไหนไอ้เฟลให้เขาเร็ว
นะเอล
ไอ้ยังไม่ต้องมา ไอเอลเปลี่ยนใจเลย ไอเฟลเปลี่ยนใจแล้วกลัวแล้วไอเฟลเอาไปให้เขาลูก ได้แค่หนึ่งมั้งเนี่ย
ให้เลยลูก
ให้เลย โอ้โหมาเยอะเกินแล้วเราต้อง
ยังมีแกะ
ต้องไปซื้อมาอีก100แล้วมั้งลูก
เยอะมากเลยอ่ะ แกมาเยอะมากเลยครับ ไม่พอครับไม่พอ
โอ้ยมากันเต็มเลยค่ะ
แล้วก็แต่มันในคำ
โอ้โหมากี่สิบตัวเนี่ย เอลอยากให้บ้างเหรอเอลเลยแค่สองถุง อ่ะ นิดเดียวเองนะขนมปังโอ้ปอยเอลยิ้มเลย
บาย จับเบาๆนะ
เอลก็ชอบสัตว์เหมือนกันครับนี่โอ้โหแกะระวังระวังนะฟันมันเยอะนะ เดี๋ยวไปที่อื่นกันดีกว่ากันต่อดีกว่าหนู
ไป หมดแล้ว
นกยูงอยู่ตรงนู้นโอ้โหรอเราอยู่ครับ ไปแล้วครับไอเฟลไปดูนกยูงแล้วครับเอา พี่แกบอกว่าไอเฟลอย่าเพิ่งไปไปเอาหญ้ามาให้ไอเฟลมาให้พี่แกก่อน ไอเฟลหนีไปแล้ว โอ้พี่แกยังรอคอยอย่างมีความหวัง มาแล้วครับตรงนี้ครับ
เราค่อยๆเดินนะลูก โอ้ยนกยูงสวยมากเลยลูก
อันนี้คือนกยูงนะครับกรงนกยูงเดี๋ยวทะลุไปทางนี้ดีกว่านี่นกยูงครับ
นกยูงไอเฟล้
โอ
เอลนี่คือนกยูงนะลูก
แต่ไม่มีลำแพนหางเลยอ่ะไหน สวยๆไหมเนี่ย
หา
นกยูงไม่มีอาหารให้ครับลูก ตรงนี้เราไม่ต้องให้อาหารนกยูงครับ นกยูงเยอะเลย ไอเฟลรู้ไหมครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียฮะรู้ไหม ตัวไหนครับอยู่ข้างบนเหรอ
โอ้
นู่นครับนู่นตัวนั้นอยู่ข้างบน นี่ไอเฟลดู ตัวนี้อยู่ข้างบนเลยครับโอ้สูงมากเลย เฟลรู้ไหมว่าตัวนี้ตัวผู้หญิงกับผู้ชายเฟลดู ตัวนี้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายครับ ผู้ชายเขาต้องมีหลังสวยๆมีขนสวยๆครับ นี่ผู้ชายหมดเลย เนี่ยผู้ชาย
ตัวนี้น่าจะผู้หญิง
ตัวผู้ชายเขาจะแบบว่ามีขนสวยๆไงลูกนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดู
แล้วก็จะมีหนูไหมอ่ะ
เขาไม่กัดครับเราก็จะไปอยู่ใกล้เขาสิครับเนี่ยเขาเดินไปไหนแล้ว เขาเดินหาของกินหรือเปล่า รู้ไหมนกยูงมันกินอะไรเป็นอาหาร กินหนอน นกยูงกินหนอนเป็นอาหารนะครับ
นกยูงลูกอันนี้นกยูงค่ะ
นกยูงกินหนอนเหรอ
ใช่ ว้าวนกยูงร้อง
ว้าว
ไงเมื่อกี้ว้าวว้าวว้าว
เขาทักหนูเขาเรียกหนูลูก
ร้องยังไงครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินร้องใหม่สิ ว้าวว้าวว้าวเหรอ โอ้ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันต่อนะครับผ่านจากกรงนกยูงไปเดี๋ยวจะไปดู ไปทั้งแกะเหมือนเดิมครับ เรายังติดว่าเราต้องให้อาหารแกะอีก หลายตัวเลยแน่มีบินสวนเลย ได้ยินเสียงนกยูงไหมครับน้องๆนี่อ้าวไป เราเดินผ่านแล้วครับด้านซ้ายคือ กรงนกยูงครับ ด้านขวาคือแกะครับ
เขานึกว่าหนูจะให้อาหารเขาไงลูก
พี่แกะนึกว่าเราจะให้อาหารเขานะครับเขามารอใหญ่เลยครับแต่แกะที่นี่ขนไม่ค่อยสวยครับ สีไม่ขาวเลย แบ้โอ้ แบ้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  ด้านนี้คือบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ด้านนี้เป็นบ่อน้ำบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟ
เสียงนกยูงเหรอ
ที่รายล้อมไปด้วย นกยุง ได้นะครับขึ้นไปดูแกะได้นะครับไอเฟลลองขึ้นไปสิ
ทำไง
มันจะหล่นได้ยังไงล่ะ
เนี่ยมันรูเนี่ยรูใหญ่อะ
ไอเฟลเขาเก่งอยู่แล้วไม่หล่น ระดับไหนแล้ว
แฟลจับแม่จับแม่มา แล้วถ้ามันเอาคอเข้ามา อันนี้แบะ
เขาหิวแล้วนะไอเอลดูสิเขามารอเราแล้ว โอ้
ไม่ค่อยน้ำตาลน่าสงสาร
เขาหิวเนี่ยเขาอยากกินนะ ผมต้องไปหาใหม่ไหมเขานะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้เขากินใหม่
เดี๋ยวเราไปหาอะไรไหมเขากินดีกว่าปะ เอา
อันนี้เป็นแกะแล้วกลายเป็นแกะในแบะไหมดิ
แบะแบะสิ
ไอเอลบอกแบะเฉยเลย
แบะ แบะ
ไป ไปซื้ออาหารให้เขากินเพิ่มลูกไป
จะเล่นของเล่นเหรอ
เฮ้ยมันนี่นู่นไงดูช้างหน่อยไป
ไอเฟลนี่ตัวเปียกแล้วมีเหงื่อ
มันตัวมันร้อนที่ร้อน
ช้างยืน ช้าง
นี่ครับตรงนี้คือตรงไหนเนี่ยโอ้ตรงนี้เป็นสนามหญ้าครับ มีช้างครับรูปปั้นช้างครับ รูปปั้นช้างแล้วก็มีรูปปั้นเป็ดด้วยครับเป็ด เอาเพ่วิ่งเล่นแล้ว ไหนเพ่เห็นงาช้างไหมครับงาช้าง ไอ้เพ่จะขี่ช้างแล้วฮะ ออฟโรดมากเลยครับไอเอล เอาเดินกันมาครับเดินกันมา
นี่สไลเดอร์
อย่าสไลเดอร์ไปเลยครับไปสไลเดอร์เลยครับโอ้
ไปสไลเดอร์ดีกว่า
มีคนจะไปสไลเดอร์แล้วครับ อ้อย
เดี๋ยวไปดูพี่เขาตรงนั้น ระวังขานะคะลูก
มาแล้วครับสไลเดอร์
หนูไม่ได้ใส่ขายาว
โผล่มาหรือยังอยู่ไหน มาแล้วว้าว ลงมาเลย
ไอ้เฟล
ฟึบ ฟึบฟึบชู
เอลไม่เอาเอลจะไปแล้ว
ไม่ค่อยลื่นเลย เดี๋ยวให้น้องนั่งข้างหลังนะฮะเอาหนูนั่งขับให้น้องเขาแล้ว ไอเฟลเป็นคนขับเหรอ ไอเฟลเป็นคนขับครับมาแล้วครับ
รองเท้ายังไม่ได้หยิบมานะ
คนขับมาแล้วครับโอเค คนขับมาแล้วอ้าวน้องนั่งแล้วเอาเขย่าเลย คนขับไปเลยพาไปเลย พาไปเลยอ้าวเดี๋ยวพ่อเขย่าให้ก็ได้ ไปเลยแรงๆเลยนะแรงๆนะ one two three แรงๆ
Wheel on the bus go round and round แล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหคนขับ น่ารักจังเลยเนี่ยใครเนี่ย น้องไอเฟลเหรอเนี่ย
ไปเอลไปไปหน่อย เอลไปไปลูก
เดี๋ยวดูคนขับรถไฟฮะโอ้คุณไอเฟลขับรถไฟนะฮะ
เอลไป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 พ่อเลย
บ๊ายบายครับโอ้สนุกไหมฮะ
เออคนนี้มา
สนุกอะฮะโอ้คนนี้ก็สนุกคนนี้สนุกไหมฮะ คนนี้ไม่สนใจพ่อเลยฮะ คนนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะโยกแรงๆเลยฮะแกล้งคน
จับจับจับไปเอล
หนึ่งสองสามแรงๆนะ
โอ้ เอลขับ
แรงแค่ไหน
จังขับซิ่งจัง
โอ้ หน้าพุ่งเลยอ่ะ
ใครหน้าบึ้ง
หน้าพึ่งหน้าไอ้หน้ามันพุ่งเลยเอาหนึ่งสองสาม
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปอีกทีเดียว
พอยังพอแล้วพอแล้ว
โอเคพอแล้วก็ได้ มาอีกแล้วครับคนนี้เห็นสไลเดอร์ไม่ได้นี่เล่นรอบที่สองที่สามนะครับเนี่ย
เอากระโปรงลงโอเคลงมาลูก
ลงมาวูตัวอ้วนลงมาแล้ว จะเฟลครับเฟลจะซื้ออาหารให้แกะไหมครับ ซื้อไหมครับ
นั่น มันมีนี่
อ๋อมันมีทรายอะฮะ
เดี๋ยวแม่เช็ดให้
มีทรายนะฮะเช็ดออกเช็ดออก แล้วหนูจะซื้อให้แกะไหมครับซื้อหญ้าให้แกะไหมซื้อผักบุ้งให้แกะไหม เพื่อครับ เพื่อครับ พี่เขากำลังทำความสะอาดรองเท้าอยู่ลูก
ไปไป
จะซื้อหญ้าให้แกะไหม
เฟลเฟลเช็ดขาด้วย
ไม่ซื้อ
เอาไปทำอะไร
แม่หนูจะซื้อหญ้าให้แกะไหมล่ะ
เอาขามาเอาขามา มันขามัน โอ้ขามันเป็นเยอะเลยเอง
เป็นไรครับ
ดิน
ดินเยอะเดินไม่ได้เหรอ
มัน เอาเงินไปซื้อเอาเงินไปซื้อ
เพื่อครับ จะซื้อไหมครับ ซื้อไหมถามพ่อถามก่อนว่าจะซื้อไหมซื้อไหม
บอกพ่อด้วยลูก
ซื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวให้เฟลไปซื้อยาให้แกะนะครับอันนี้ให้เฟลไป100นะครับจะได้มากี่มัดครับ ไป แล้วถามพี่ว่าพี่เขาขายยังไง
ถามพี่เขาก่อน
ถามพี่เขาก่อนพี่เขาขายยังไง
เอาอะไรคะ อะไรขนมปัง
ขนมปังเท่าไหร่ครับ
ขนมปังถุงละ20 บาทครับ
แล้วเนี่ยครับไอ้ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งกำละ10ครับ
ผักบุ้งกำละ10 เอา
เอาสองกำไหมคะ เอาสองกำ อุ้ยขอโทษ แกยังก็ได้นะ
จะเอาอะไรตั้งทอนเหรอ
เอามาให้แม่เก็บค่ะ
ครับ
แล้วหนูเอาขนมปังไปให้แกะ
มานี่นะ
ไม่ให้แกะเหรอลูก
มาเร็วแล้วเขารออยู่แล้ว
พี่ใส่รองเท้าให้เอลดิใส่รองเท้าให้เอล มันจะได้ลงมา
มาแล้วครับเด็กคนนี้เขาไม่กลัวอยู่แล้ว นี่ น้องไอเอลกับไอเฟลครับ ให้คนละต้นนะฮะ ไอเฟลให้อะไรไอเฟลให้เนี่ยให้ขนมปังเหรอลูก เฟลอย่าให้อันเล็กสิลูกเดี๋ยวเขากัดมือหนูนะ
นี่แม่บอกแล้วแม่บอกแล้วให้นี้
ให้อันใหญ่ๆเลย
ให้นี้ ไอเอลมา เอลนี่ผักบุ้งดีกว่า ไอเอลปล่อยนี่
แบ้แบ้แบ้
จับไอเอลจับเอลจับนี่ลูกจับโอเคยื่นให้เขา ยื่นให้เขาโอเค้
แบ้โอ ยคนหนึ่งให้ขนมปังไอ้คนหนึ่งให้ผักบุ้งครับ
นี่มาให้ ไอเฟลให้เขาทั้งชิ้นลูกไม่ หมุนหมุน
ดูดิดู
เฟลมาใครทำหนูร่วง
แม่มากันเต็มนะ
ของใครไม่รู้
ไปพอแล้วไปให้กวางก่อนปะ
กินโน้ต
เยอะแล้วเขากินเยอะแล้วลูกปะ
พี่โน้ตอ่ะ
เร็ว ไอ้เฟลจะเอาให้หมดแล้วเนี่ยโอ้หมดแล้วจะหมดแล้ว
เอาไปให้ตัวอื่นบ้างไหมนี่ ขอพี่โน้ต พี่โน้ต
หมดยังหมดแล้ว
เอาไปให้ตัวอื่นไหม
พอแล้วระวังโดนกัดไม่เอาอันเล็กไปมาเล็กไปลูกไม่เอา ไปพอแล้วพอแล้วไป โอเคกินเสร็จทำเสร็จเราต้องทิ้งถุงขยะนะครับ ไป
จะหาไก่ฟังดี
อะไรนะ
ขนมปัง
ไปกันใช่ไหม
ขนมปัง ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับคนนี้ มาแล้วมาแล้ว เจ้าแม่แกะมาแล้ว พร้อมที่จะให้อาหารแกะแล้ว
ไอ้เฟลเออให้ทั้งแผ่นอย่างนั้นลูกโอเคโอ้
โอ้
เขากัดแล้วปล่อยเลยค่ะโอเค เอล โอ้ยเขาดันกันใหญ่เลย
ไอเอลอยากด่าให้บ้างขอเอลชิ้นหนึ่งครับ
ให้น้องชิ้นหนึ่ง โอ้ยดูไอตัวข้างล่างดูดิมันนอนนะน่าสงสารเนี่ยน่ะลูกเขาเอาหัวออกมาลูก ให้เขาหน่อยค่ะ
ให้เขามาให้เขามาให้เขาอยากกิน
มาให้น้องอันหนึ่งแบ่งกัน เออเก่งมากไอ้คุณ มาให้น้องอีกอันหนึ่งลูก แบ่งกันแบ่งกันนะ
20 บาทนะครับ โอ้โห
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะเอลจับเลย
ถุงละ 20 บาทนี่เลี้ยงได้หลายตัวนะครับ มีแต่คนรอกินนะครับ นี่ แกะเยอะมากครับ
ให้อีกไหมคะ โอ้เสื้อเก่งจัง
ทำไมเอวพุงใหญ่จังเลย
หมดยังหมดยังหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วพอแล้วครับ ครับครับ โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ย เยอะไหมเฟล ดูพอเห็นเรามาครับ มารอเลย คิดว่าเราจะให้อาหารใช่ไหมเนี่ย ปลาเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้ปลาได้ไหมเฟลหนูกลัวไหมฮะ
ไม่กลัวหนูให้ไม่กลัว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้ปลากันดีกว่าป่ะไปเลย ครับ ได้มาแล้วนะครับ อาหารสำหรับปลาคาร์ฟ ไป ไปเร็ว ไป เดี๋ยวพ่อจะพา เฮ้ยอย่าเพิ่ง เอาดูพ่อดูพ่อดูตัวอย่างนะครับเนี่ยครับ ไอ้เฟลกลัวไหม ทำงี้ครับ นี่นี่ โอ้นี่อะไรเนี่ย
น้องบอกแล้ว
นี่ เอาเลยไม่ต้องกลัวโอ้ย สะบัดแรงเลยอ่ะ อ่ะ
เจ็บมากหนูเลย
เออ นี่ดูเขากิน โอ้ โอ้ย โอ้มาจากไหนกันเนี่ย เยอะจังเลย หมดแล้ว ไอ้เพื่อเอาเพื่อทำงี้นะเพื่อไม่ต้องกลัวน้ำนะเพื่อเอาเข้าไปลึกๆเลย ตรงปากเข้าไปอ่ะ นี่ไอ้เพื่อไม่กลัว ตามกว่านี้ลูกตามกว่านี้ เอาไปลึกๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพ่อจับด้วยเนี่ยทำงี้ทำงี้ทำงี้เอาทำงี้ดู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 นี่ มาแล้วโอ้โอ้ โอ้หมดยังยังไม่หมด เอาไป จุ่มลงไป กี่ตัวเนี่ยโอ้ หมดยัง ยังไม่หมด เอาไหม ว้า โอเคพอละ เอาอีกเหรอ เอาอีกกี่อัน
หนึ่งอัน
ทำอาหารให้ครับ ราคาครับ ปลากี่หมื่นตัวเนี่ยโอ้โห เยอะมาก
นมหน่อยนมอ่ะ
เอาขึ้นมา ไอ้เป้ไปซื้อมาเพิ่มมาแล้วนะครับ2 ขวด 2 ขวด 20 บาทครับนี่ครับป้อนอาหารปลาครับขวดละ10 บาท อีก1 ขวดลูก แล้วตังค์ให้คุณลุงด้วยครับ ไปไปไป ไปกันต่อครับบ่อปลาคาร์ฟครับ
พี่ปอเขาทำไมเขาเต็มแสง
ปลาคาร์ฟสีแดงไงลูกเต็มเลยเขารอหนูอยู่แล้ว
เขาเราอยู่
เอาเลยเอาจุ่มให้เขาเลย เอาลงอีกเอาลงอีกครับเอาลงอีกไม่ต้องกลัวครับ
เขาบอกราคาหนู
เดี๋ยวค่อยไปล้างออกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ต่อเลย เอาจุ่มลงไป นี่ มีถ้ามันต้องจุ่มลงไป นี่มาช่วยกัน นี่พอแล้วสุดท้ายแล้วพอนี่ โอ้ปลาเนี่ยเยอะจังเลย
อืม
หมดยัง อันนี้เอาไว้ก่อนเอาไปก่อน กลัวไหมกลัวไหมกลัวเหรอ
ไปพอแล้วลูกไป
เอาไปล้างมือดีกว่าครับ
ไปล้างมือดีกว่าค่ะ
เย้ อย่าเล่นมานานแล้วครับเราจะกลับบ้านกันแล้วนี่คนนี้เขาจะเล่นชิงช้าครับเดี๋ยวสิเล่นจริงหรือเปล่า อันไหนดีครับ โอ้อันนี้ตัวเตี้ยดีครับเอาเลยมาเดี๋ยวพ่อเอาขึ้นได้ไหมครับ จะปีนเองเหรอโอ้โห เก่งมาก เดี๋ยวให้คุณแม่เอาขึ้นดีกว่าครับ โอเคขยาวอันนี้หน่อย อ้าวหล่น คนนี้จะไปเหรอ อันนี้คือบรรยากาศนะครับรอบๆของสวนนกยูงสามพรานนะครับ เป็นสวนสาคล้ายๆครับสวนหย่อมๆนะครับก็ มานั่งพักผ่อนกันได้นะครับ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ อยู่เลยอ้อมน้อยมานิดเดียวเองครับ ยิ่งใครที่อยู่แถวฝั่งธนนี่แป๊บเดียวถึงครับนี่บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ประมาณ บ่าย 4 โมงเย็นแล้วครับ เราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอ้า ไอเอล bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็วเอล เอลครับเอาคนนี้หนีไปละ เอลจ๋า bye bye เร็ว เอลไม่กลับบ้านแล้วเนี่ย bye bye เร็วไอเอล bye bye มา อันนี้คือผึ้งนะครับ เราก็นึกว่าไอเอลมาเจอตัวอะไรครับนี่คือมันเจอผึ้งครับ โอ้กำลังทำรังกันนะครับนี่ นี่แกไอติมอ่ะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายอะไรเนี่ยโอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค ไปกลับบ้านได้แล้ว
กระต่าย ให้อาหารกระต่ายอ่ะ
กระต่ายเหรอไปเดี๋ยวค่อยมาให้อาหารวันหลังนะครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารกระต่ายวันหลังกันเดี๋ยวเทปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูใหม่ เรากำลังกลับกันแล้วครับ กำลังกลับหลายรอบแล้วแต่ว่ามีคนไม่ยอมกลับบ้านครับมัวแต่กินไอติมอยู่ คนนั้นชื่อว่าไอเฟลนี่เอง ไปไอเฟลกลับบ้านแล้วพี่แกะก็จะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายแกะ บ๊ายบายแกะจ้ะบ๊ายบาย โอเคไป